สวัสดีครับ adapter notebook ของ Lenovo รุ่นใหญ่ตัวนี้รุ่น Y5070 เป็นรุ่นเก่าแล้วครับ ออกมาตั้งแต่ประมาณปี 56 57 อะไรประมาณนั้นนะครับ ปีนี้ 63 หลายปีแล้วเหมือนกัน adapter ค่อนข้างจะใหญ่เลย เพราะว่าตัวนี้เขากินไฟเยอะเหมือนกันนะครับ เป็น i7 Gen 4 มั้ง เป็น Gen ที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไฟตัวนี้เป็น 20 โวลต์นะครับ 6.75 แอมป์ใช้มาไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าวันสองวันนี้ชาร์จไม่เข้าเลย ก็เลยเดี๋ยวมาลองดูกันนิดนึง test ทางฝั่ง DC กันก่อนนะครับ แจ็คก็จะเป็นแจ็คเหลี่ยมมาแบบนี้ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊ก AC เข้าไปดู ตัวนี้เขาจะไม่มี LED ไม่มี indicator อะไรบอกเลยว่าไฟเข้าไม่เข้าตรงไหนยังไง ก็จะดำๆมืดๆเงียบๆไปอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเช็คเอง ลองวัดทางฝั่ง DC ดูก่อนนะฮะ ตั้งมิเตอร์ ตัวนี้เขาบอก 20 โวลต์ เราก็ตั้ง play safe ไปก่อน ตั้งเกิน 20 ไว้ก่อน ground ลบ ตัวนี้ ground ลบ ไม่มีสักโวลต์แล้วฮะ 0 โวลต์ ไม่ขึ้นเลย ทางฝั่ง DC ไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูทางฝั่ง AC กันก่อน อันนี้เป็นมาจากปลั๊กนี่นะครับ ถ้าทางฝั่ง AC เราก็ต้องตั้งมิเตอร์ไปย่าน AC โวลต์ ไฟบ้าน 220 เราต้องตั้งเกินไปที่ 750 ก่อน มิเตอร์ตัวนี้มันจะมีแค่ 200 กับ 750 โอเคนะครับ ไฟบ้านมี 225 โวลต์ ไม่ขาดในไม่มีอะไร แต่ว่าทางฝั่ง DC 20 โวลต์ ไม่มีออกมาเลย สักโวลต์เดียว มี 2 อย่าง 1 สายขาดในตรงช่วงคอต่อนี่หรือเปล่า เพราะว่ามันจะพับไปพับมาอยู่บ่อยๆ แล้วก็มีอาการปูดๆปนๆอยู่นิดๆตรงนี้นะฮะ ตรงคอสายเนี่ย ก็เดาไปก่อนนะครับ หรือ 2 ก็คือเสียจากวงจรข้างในนี่เลย ตอนนี้ก็ต้องถอดออกมาดูแล้วครับ ทีนี้ไอ้การถอด power supply พวกนี้ค่อนข้างยาก แล้วก็เขาใช้กาวนะ เขาไม่ได้ใช้สกรูใช้น็อตอะไรล็อกมาเหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไป เขาจะออกแบบมาไม่ให้เราซ่อม แต่เราจะซ่อมก็ต้องใช้เคล็ดวิชากันหน่อย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะทำยังไงได้นะครับ ก่อนอื่นปัดฝุ่นตามตะเข็บตามร่องนี่ก่อน ในช่วงแรกนี่เราจะไม่งัด ไม่อยากให้เป็นรอยนะ เพราะถ้างัดแล้วเสียหายเยอะ เดี๋ยวเราจะใช้แอลกอฮอล์ ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เปิดถังรถดูดเบนซินมาหน่อยก็ได้ นี่ผมใช้แอลกอฮอล์หยอดลงไป ก็ใช้เป็นไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ หรือว่าใช้ 70% อย่างล้างแผลก็ได้นะครับ หยอดไปตามตะเข็บเนี่ยฮะ ไปซึมเข้าไปละลายกาว ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ ค่อยๆช้าๆ รอบๆเลยนะฮะ อย่าใช้ทินเนอร์นะฮะ ทินเนอร์เดี๋ยวพลาสติกละลายทีนี้ยิ่งติดกันหนักเข้าไปใหญ่เลย ไม่ออก ผมไม่มี 70% แล้ว ก็มีแต่ IPA 99.9 อาจจะต้องใช้เวลาให้เขาเข้าไปละลายกาวที่เขาซีลมา แล้วก็ใช้ค้อนยาง ไม่มีค้อนยางใช้ด้ามไขควงที่เป็นยางก็ได้นะครับ แล้วแต่ชนิดกาวที่เขาใช้ผนึกมาด้วยนะครับบางชนิดก็เอาออกยากหน่อยใช้เวลานานหน่อยบางชนิดไม่ออกเลยก็มีแต่ส่วนมากจะออกนะเพราะว่าผมทำมาเยอะแล้วทำมาหลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้ว ของ Lenovo ไม่ค่อยได้ทำส่วนมากถ้าเป็นของ Dell ของ Acer อะไรพวกนี้ทำบ่อย อาจจะต้องมีช่วยแซะๆบ้างบางจังหวะนะครับเพราะว่าเขาจะมีเป็นกระเดื่องล็อกเอาไว้ ค่อยๆใจเย็นๆแล้วกันเปิดออกมาดูนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันละ ด้านฝั่ง DC นี่จะติดอะไรต่ออะไรเยอะหน่อยเดี๋ยวค่อยๆใจเย็น ปัญหาเกิดจากมดครับ มดเข้าไปได้ยังไงไม่ทราบนะครับเต็มเลยเนี่ยเข้าไปทำรังในนี้เห็นไหมครับ นี่ขนาดดูแค่ตรงนี้นะเนี่ย ยังมีตัวอยู่เลยนะเดี๋ยว โหนี่นะครับเห็นมดไหมฮะ อย่างนี้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับ พัง เดี๋ยวต้องแกะโปรเทคออกมาก่อนเพราะว่าไม่งั้นไม่รู้จะซ่อมยังไงเลย บางทีซ่อมไม่ได้เลยนะฮะอาการเนี้ยอาการมดเข้าเนี่ยเพราะว่า เขาเข้าไปกัดไปทำลายพวก capacitor พวกอะไรหมดเลย ใช้กาวนะฮะเนี่ย ใช้กาวซีลเอาไว้เดี๋ยวใช้กาวของ 3M อย่างดีเลย ของแท้ก็จะดีอย่างนี้แหละ จะชีนมามั่นคงเลย เอาเดี๋ยวลองเอาไป ทำความสะอาดดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ว่า เอาทำความสะอาดหมดแล้วจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวมาดูครับปัญหามาจากมดล้วนๆหลังจากรื้อมาได้ทำความสะอาดวงจรเรียบร้อยแล้วก็พอจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าตอนนี้มีอาการช็อตอยู่เห็นไหมครับ มีรอยคราบไหม้ตรงนี้แล้วก็ ตัวนี้จะมี resistor แตก ระเบิดไป1ตัวเป็น resistor เบอร์ R050 นะฮะค่า 0.05 โอห์มนิดเดียวเองค่านิดเดียวคล้ายๆเป็น R fill อะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวหา R ตัวนี้มาใส่ R050 ตัวนี้นะครับมาใส่แทนตรงนี้ คิดว่าเดี๋ยวไปดูจากบอร์ดเก่าๆพอมีอยู่เพราะว่าเป็นอะไหล่พื้นฐานของวงจร power supply ทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวก่อนจะเริ่ม เอาไปซ่อมนะครับก็มาดู เอาไว้เผื่อของใครมีปัญหาแบบนี้ adapter ตัวนี้เป็นของ notebook Lenovo สรุปอีกทีนะครับขนาด 20 โวลต์แล้วก็ 6.75 แอมป์หรือ 135 วัตต์ของ notebook รุ่นใหญ่ๆ CPU i7 มีการ์ดจอ NVIDIA อะไรพวกนี้สมัยนี้ก็จะเป็น notebook แนวๆพวก gaming ครับกินกระแสเยอะๆอันนี้ปัญหาเกิดจากมดเข้าไปทำรังในตัว adapter ทำให้เกิดการช็อตตัวนี้เป็นของมากับเครื่อง Lenovo ก็จริงแต่ว่า OEM โดย Lite-On Lite-On เป็นบริษัทที่ผลิต part ทางคอมพิวเตอร์พวก DVD Drive พวก Power Supply พวกอะไรยี่ห้อดังๆเนี่ยจ้าง Lite-On ทำหมดเลย รวมทั้ง ของ Lenovo IBM อะไรพวกนี้ก็จ้างเขาด้วยนะครับ อะไรที่เปลี่ยนคือตัวนี้ค่านี้เลย R050 เนี่ยท่านไป search หาดูก็ได้มีขายนะใน Shopee Lazada ก็มีแต่ว่าเขาจะขายทีละเยอะๆนะแพ็คละ10ตัว20ตัวอะไรประมาณนั้นนะฮะน้อยสุดแบ่งขายอย่างแบ่งขายแล้วนี่คือ10ตัว ราคาก็ไม่แพงมากครับ100กว่าบาท หรือว่าถ้าไปตามร้านซ่อมมือถือบางร้านอาจจะมีก็ได้ลองไปถามดูก่อนถือตัวนี้ไปให้เขาได้เลยตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรในเรื่องของการซ่อมนะฮะเช็คดูแล้วพวกอะไรเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรเสีย ก็มีเสียแค่ตัวนี้ตัวเดียวแต่ซ่อมไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่อีตรงเรื่องตอนแกะเนี่ยนะแกะออกมาเนี่ยแกะยากมากเพราะว่าอย่างที่ทำให้ดูในตอนต้นคลิปเคสเขาเนี่ยซีลผนึกกาวมาเป็นเนื้อเดียวกันเลยต้องใช้แอลกอฮอล์หรือใช้ตัวทำละลายกาวเนี่ยหยอดเข้าไปค่อยๆให้มันละลายช้าๆแล้วก็ใช้ตอนนี้ผมใช้ด้ามไขควงที่เป็นยางเนี่ยทุบออกเพราะว่า ถ้าใครมีค้อนยางก็ใช้ค้อนยางก็ได้นะครับ จะสะดวกกว่า ทุบให้มันค่อยๆคลายตัวแล้วก็แงะนิดหนึ่งก็จะหลุดออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับการซ่อมก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเรื่องซ่อมไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรก็ลองมาวัดแรงดันขาออกทางปลายสายดูนะครับ inner หรือแกนกลางนี่เป็นบวก ground เป็นลบ ก็วัดได้ 20.3 โวลต์ก็เป็นไปตามสเปคเขาเลยถูกต้องไม่มีปัญหาลองเสียบกับ notebook ดูแล้วก็ทำงานได้ปกติใช้ได้ครับทีนี้สิ่งที่จะต้องคุยกันก็คือเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่การเสียโดยปกติเป็นการเสียโดยที่ไม่ปกติอย่างเช่นน้ำเข้าหรือว่าทำตกผิดปกติจากที่ควรจะเป็นแต่อันนี้มันเสียเนื่องจากมดมันเข้าไปทำรังเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอถอดปลั๊กก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ถอดปลั๊กแล้ว ก็อย่างที่บอกครับมันมดเนี่ยมันเข้าไปอยู่แทรกอยู่ตามแผงวงจรในพวก capacitor ในชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยบางทีมันกัดพวก capacitor พวกนี้จนเสื่อมหมดเลยอยู่นอกเหนือการระวังนะทำได้อย่างเดียวคือต้องคอยหมั่นดู อยู่เรื่อยๆขยับย้ายที่ย้ายอะไรมั่งบ่อยๆพวกนี้มันมาทีมันมาเร็วมากเลยภายในวัน2วันคืน2คืนนี่เต็มเลยอันนี้ก็โชคดีที่ว่าด้านบนๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรได้รับความเสียหายมาก R-field ตัวนี้มันทำหน้าที่ในการ protect ได้ดีพอสมควร ทำให้ส่วนสำคัญอื่นๆพวก power transistor พวก IC ต่างๆอะไรไม่เสียหายไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาประกอบกับคืนที่เดิมกันเดี๋ยวเราค่อยๆไล่แผ่นอลูมิเนียม shield เนี่ยเขาจะมี2ด้านเลยด้านบนด้านล่างเลยนะใส่ด้านล่างก่อนแล้วกันต้องเอาตัวพลาสติกนี่ออกมาก่อนถ้าของก๊อปเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเยอะมากขนาดนี้นะฮะจะมีรูตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะจะมีขากราวของวงจรเนี่ยโผล่มาเป็นกราวทั้งทางไฟเข้าไฟออกเลยเดี๋ยวต้องไปบัดกรีด้วยนะตรงนี้เราขอพับไว้ก่อนก็ได้อันนี้ประกอบให้ดูนะครับยังไม่ได้ จริงจังอะไรมาก cover ข้างบนนะครับ ใส่ cover ข้างบนเข้าไป อันนี้ก็จะมีฉนวนของ 3M อีกทีหนึ่งก็ใส่เข้าไปมันจะมีตำแหน่งของมันอยู่อย่างนี้ครับผิดตำแหน่งมันก็จะไม่ลงนะฮะเรียบร้อยแล้วก็ใส่คืนเข้าไป อันนี้วิธีประกอบนะฮะวิธีประกอบกลับเข้าที่เดิม ยังไม่ได้ประกอบจริงนะอันนี้คือทำให้ดูให้คลิปมันจบไปก่อน ด้านไฟออกด้าน DC in ก็จะเป็น right angle เป็นข้องออยู่อย่างนี้ก็หันเข้าหาข้างในอย่างนี้นะครับ ด้าน AC จะเป็นช่องบากอันใหญ่ ด้าน DC จะเป็นช่องบากอันเล็กแค่นี้เองไม่มีอะไร ไม่มีทางผิดจากนี้ไปได้นะครับแค่นี้เสร็จแล้วจะหยอดกาว นิดหน่อยหรือว่าถ้าเผื่อกลัวเสียถอดซ่อมยากก็ใช้ เทปซีลก็ได้ของผมใช้เองอยู่ในบ้านก็เดี๋ยวใช้เทปซีลเอาก็ได้อย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบไฟเข้าใช้การได้เลยลองดูอีกทีก็ได้นะครับเสียบไฟเข้านี้ยังไม่ได้บัดกรีกาวชีนข้างล่างแต่จริงๆไม่มีผลกับไฟออกนะครับตัวนั้นจะมีผลทางด้านความปลอดภัยนะไฟฟ้าสถิตนิดหน่อย แต่ว่าต้องทำนะครับต้องทำไว้ เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟออกดูอีกทีนะครับ ก็คงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ มันก็ได้อยู่แล้ว 20.3 โวลต์ อะไรที่ใส่เข้าไปก็เป็นตรงค่าของมันเลย ถอดมาจาก power supply ของ Com Desktop ก็ลองเอาไปเป็นกรณีศึกษากันดูนะครับ ว่าเก็บรักษายังไงต้องใช้งานยังไง มันระวังยากจริงๆ ไม่รู้จะบอกยังไง ก็ต้องหมั่นดูอย่างเดียว ตอบวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้ไม่ได้ละ สุดวิสัยเหมือนกัน หรือท่านมีไอเดียอะไรที่มันป้องกันได้ดีก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ไว้เลย เสนอแนวคิดให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ